สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกนะคะ วันนี้เราจะคุยเรื่องบุคคลที่หลายคนรู้จักดีอยู่แล้วในฐานะเจ้าพ่อเดี่ยวไมโครโฟน
ครับผม
แต่จริงๆ แล้วชีวิตและผลงานเขานี่มีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลยค่ะ เรากำลังพูดถึงคุณอุดมแต้พานิชหรือโนสอุดมค่ะ
ครับ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยนะคะก็มาจากหลายแหล่งเลยค่ะ มีทั้งบทความบทสัมภาษณ์
ครับ เกร็ดชีวิตต่างๆ เนาะ
ใช่ค่ะ จากพันทิป วิกิพีเดีย Spring News BBC ไทย สำนักข่าวอิศรา แล้วก็อีกหลายที่เลย
อืม
ก็เพื่อจะมาสำรวจเส้นทางเขาวิวัฒนาการของเขา ทั้งในฐานะศิลปิน นักคิด แล้วก็นักธุรกิจด้วยน่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ เริ่มจากชื่อเล่นก่อนเลยไหมครับ ที่อาจจะไม่ค่อยมีคนรู้ นอกจากโนสที่มาจากจมูกที่เราคุ้นๆกันเนี่ย
ค่ะ
จริงๆ คุณแม่ตั้งชื่อเล่นให้ว่าอูดนะครับ ตอนเด็ก
อ๋อ อูดเหรอคะ
ๆ ครับ แต่ก็มีชื่ออื่นอีกนะ อย่างจุกแกละ หรือมีไอ้หูหมาด้วยซ้ำไปแบบว่าตามประสาเด็กต่างจังหวัดสมัยก่อน
โห หลายชื่อเลยนะคะ ชีวิตช่วงเริ่มต้นก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ เกิดชลบุรีแต่ไปโตสุรินทร์
ครับผม
เรียนเพาะช่างแต่ก็ต้องออกมากลางคันเพราะเงินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็ดูเหมือนเส้นทางจะไม่ได้ง่ายเลย แต่ก็สู้มาตลอด
ค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นในสายงานสร้างสรรค์จริง ๆ เนี่ยเอามาจากการเขียนการ์ตูนก่อนเลยใช่ไหมคะ ใช้นามปากกาโน้ตนามุน
โน้ตหน้ามึน
อ๋อเหรอคะ
ครับ ก่อนจะมาทำอาร์ตให้นิตยสารปยาไหล ซึ่งอันนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย
จุดเปลี่ยนยังไงคะ
คือทำให้เขาค้นพบว่าชอบอ่าน ชอบเขียน แล้วก็นำพาเข้าสู่วงการบันเทิงจริง ๆ จังๆ ผ่านรายการยุทธการขยับเหงือกนั่นเองครับ
อ๋อ ยุทธการขยับเหงือกนี่เอง แล้วก็มาถึงปรากฏการณ์ที่ทุกคนรู้จักดี เดี่ยวไมโครโฟน
ใช่ครับ
ระเบิดขึ้นปี 2538 เลยกับเดี่ยวหนึ่ง
ครับผม ตอนนั้นยังเป็นหอประชุมเล็ก ๆ อยู่เลยนะ ความจุแบบหลักร้อย 450 ที่นั่ง
ใช่ค่ะ แล้วก็พัฒนาสเกลมาเรื่อยๆ แบบก้าวกระโดดเลยนะคะ
ครับ แล้วสิ่งที่เห็นชัดมาก ๆ คือเรื่องเวทีเลยครับ มันสะท้อนการเติบโตนี้ได้ดี
ยังไงคะเวที
คือจากยุคแรก ๆ ที่แบบว่าดูเหมือนใช้ของหาง่าย ๆ ใกล้ ๆ ตัวมาทำฉาก อย่างกระลอนเศษไม้
อือหือ
หรือเดี่ยวสี่นี่มีโถส้วมบนเวทีด้วยนะ
จริงเหรอคะ <laughs>
ครับ กลายมาเป็น production ที่แบบอลังการขึ้นเรื่อย ๆ เลย
ใช่ใช่ใช่จำได้มีม่านแดง มีโมเดลคุณอุดมยักษ์ยักษ์
ครับ มีต้นไม้ไฟ LED ในเดี่ยว 8 หรือเดี่ยว 9 ก็มีซุ้มร้านพิซซ่า อะไรแบบเนี้ยคือมันบอกสเกลงาน แล้วก็สปอนเซอร์ที่เข้ามาด้วยแหละครับ
แน่นอนว่าพอดังมากมีคนสนใจเยอะ เนื้อหาบางส่วนก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาได้อย่างเดี่ยว 13
ครับ
ประเด็นการเมือง
ใช่ค่ะ
ที่มีการพูดถึงเรื่องการเมือง ซึ่งข้อมูลก็ระบุว่ามีการยื่นเรื่องร้องเรียนโดยคุณศรีสุบรรณจรรยา
ครับ อันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ค่ะ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องมองในมุมของการแสดงความเห็นแบบ stand up comedy ด้วยนะคะ
ครับผม แล้วก็ต่อมาปี 2024 ก็มีประเด็นเรื่อง Lese Majesty หรือกฎหมายหมิ่นอีนะ จากเนื้อหาในเดี่ยว Special อีก
อืประเด็นพวกนี้ก็ตามมาเรื่อยๆ แต่ถ้ามองจากมุมของเขาเองล่ะคะ
จุดนี้น่าสนใจมากครับ เพราะถ้าฟังจากที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ เขาบอกว่างานศิลปะคืองานประจำ ส่วนเดี่ยวไมโครโฟนคืองานอดิเรก
โห จริงเหรอคะ งานอดิเรก
ครับ ซึ่งงานศิลปะเขาก็ทำจริงจังแล้วก็หลากหลายมากนะครับ ทั้งปั้น ทั้งวาด มีงานปักด้วย
ค่ะ
ซึ่งมันสะท้อนมุมมองขี้เล่นเสียดสีสังคมของเขาอยู่ตลอด จัดนิทรรศการมาเรื่อยๆนะครับ อย่างอาร์ตยาระบาย
ล่าสุดก็ I Need a Life Coach ปี 2022 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
โห แล้วไม่ใช่แค่งานอาร์ตนะ ยังเป็นนักเขียนด้วย มีหนังสือหลายเล่มเลย
ครับ 21 เล่มได้นะ อย่างโทษฐานที่รู้จักกัน QR ดมไดอะไรพวกนี้
ค่ะ แล้วก็มีงานเพลงอีก ทั้งอัลบั้มเดี่ยว ทั้งวง DTK Boy Band
ใช่ใช่ใช่รวมกับก้องห้วยไร่ สิงโตนำโชค
เพลงดังๆ อย่างลองรวย ลองช้ำนี่ก็ใช่เลย
ครับ เรียกว่าพลังสร้างสรรค์นี่เยอะจริง
มีเกร็ดส่วนตัวอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับเขาไหมคะ
ๆ มีครับ อย่างเรื่องอาหารนี่เขาไม่กินเปรี้ยว ไม่กินกาแฟ ฟาสต์ฟู้ดหรือปลานึ่งเลยนะ
อ้าวเหรอคะ
ครับ ชอบกินผักแล้วก็ชอบสีขาวมาก มีเสื้อยืดขาวเป็น10 10ตัว กางเกงในขาวเป็น 50 ตัวเลย
โห สีขาวล้วน
ครับ ไม่ใส่เครื่องประดับเลย เพราะบอกว่าแพ้ทอง แล้วก็ไม่ถนัดคอมพิวเตอร์ แฟกซ์อะไรพวกนี้ แต่ชอบเขียนโปสการ์ดส่งหาตัวเอง
แปลกดีนะคะ ชอบเขียนโปสการ์ดหาตัวเองอาจจะสะท้อนความชอบอะไรที่มันจับต้องได้ตรงไปตรงมาหรือเปล่าคะ
อาจจะใช่ครับ แล้วความตรงไปตรงมานี่มันก็ขยายไปสู่โลกธุรกิจด้วยนะ
ธุรกิจ
ครับ จากข้อมูลของสำนักข่าวอิสราเนี่ย พบว่าเขามีชื่อในหลายบริษัทเลย อย่างพอดีพาณิชย์ที่ดูแลงานแสดง เขียนหนังสือ
โอ้ค่ะ
หรือ Made in Happy Land ที่จัดโชว์ถ่ายโฆษณา อันนี้คือโตมาก โดยเฉพาะปี 65 เนี่ย รายได้รวมกว่า 230 ล้าน กำไร 43 ล้านเลยนะครับ
โห เยอะมากเลยนะคะ
ครับ ยังไม่รวมบริษัทขายของที่ระลึกหรือบริษัทลองรวยที่ร่วมหุ้นกับก้องห้วยไร่อีก
โอ้โห ทำหลายอย่างจริง ๆ แต่ในอีกมุมหนึ่งเขาก็ทำงานเพื่อสังคมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีส่วนร่วมอยู่เรื่อย ๆ นะครับ ทั้งสนับสนุนกลุ่มลูกเรียง ช่วยเด็กชายแดนใต้
ค่ะ โครงการ9คนละ9ก็เห็นอยู่
ครับ ช่วยน้ำท่วมอุบล หรือช่วงโควิดก็มีโครงการตลาดใจ ช่วยบุคลากรการแพทย์
ทำงานหลายหลากหลายจริง ๆ ทั้งงานตัวเอง งานสังคม แล้วก็ได้รับรางวัลเยอะแยะเลย
ครับผม ทั้งจากสื่อจากนักวิจารณ์ สถาบันต่างๆ ก็เป็นการยอมรับในความสามารถหลาย ๆ ด้านของเขา
ค่ะ สรุปได้ว่าอุดมแต้พานิชนี่เป็นมากกว่านักพูดตลกจริง ๆ นะคะ เขาคือศิลปิน นักเขียน นักธุรกิจ เป็นผู้สร้างสรรค์ที่ไม่หยุดนิ่งเลย
ครับ แล้วก็ดูเหมือนจะพยายามทลายกรอบเดิม ๆ ของตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ซึ่งมันก็นำไปสู่แง่คิดหนึ่งที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้กับอเดบุลทินนะครับ น่าสนใจมาก เขาพูดประมาณว่า ประเทศนี้แรงบันดาลใจมันเยอะเกินไปแล้ว
หืมยังไงคะ เราอาจจะคิดเยอะไป วางแผนซับซ้อนไป หรือมัวแต่รอแรงบันดาลใจ
รอนั่นรอนี่
ใช่ค่ะ จนไม่ได้เริ่มลงมือทำสักที ถ้าลองเอาไอเดียแบบทำไปเลย ทื่อๆบ้างก็ได้มาปรับใช้ดู
ครับ เริ่มง่ายๆ ตรง
ค่ะ เริ่มจากก้าวเล็กๆ ตรงๆ บางทีอาจจะไปถึงเป้าหมายได้ง่ายกว่าที่เราคิดไว้ก็ได้นะคะ